My Plus Chlorophyll X Chlorophyll เข้มข้น สาม เท่า หนึ่ง ซอง เทียบเท่ากับทานผักถึง สิบสอง กิโลกรัม ตัวช่วยดีท็อกลำไส้ ขับสารพิษ ด้วยสารสกัดออร์แกนิกจากพืชธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาล ไฟเบอร์สูง ช่วยปรับสมดุลระบบขับถ่ายสำหรับผู้ที่ท้องผูก ถ่ายยาก ฟื้นฟูระบบทางเดินอาหาร และช่วยทำความสะอาดลำไส้ ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารและวิตามินเต็มที่ ลดปัญหาดื้อยาและลำไส้อักเสบ ช่วยล้างสารพิษในลำไส้ เลือด ตับ ลดน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ที่มีความดันสูง เป็นเบาหวาน ดีต่อสุขภาพสำหรับผู้ที่ไม่ชอบทานผักอีกด้วย วิธีการทานคลอโรฟิลล์ หนึ่ง ซอง ผสมน้ำ หนึ่ง ขวด ห้าร้อยมิลลิลิตร ดื่มใน หนึ่ง วัน เพื่อเสริมสร้างระบบขับถ่าย หรือผสมน้ำ หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร ดื่มใน สองถึงสาม วัน เพื่อสุขภาพที่ดี ดื่มทุกวัน ดีทุกวัน